สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไทยลาวทุกๆคนวันนี้เป็นวันที่ เก้า มกราคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วันนี้คือวันศุกร์พรุ่งนี้ก็คือวันเสาร์ทุกคนเป็นวันที่ สิบ มกรา วันที่ สิบ มกราหรือว่าอาทิตย์ที่สองของเดือนที่หนึ่ง ทุกๆปีประเทศไทยจะมีงานวันเด็กแห่งชาติทุกคน ซึ่งที่ กองบินที่หกดอนเมืองทุกคน ประเทศไทยจะจัดยิ่งใหญ่มาก เอาเครื่องบินรบ ทุกชนิดที่ประเทศไทยมี มาบินโชว์ให้เด็ก น้อยได้ดูกันทุกคน นะ ถือว่าใครที่มีบุตรหลานมีลูก เนาะก็เชิญพ่อแม่พี่น้องเอาบุตรหลานลูกของพวกท่าน ไปชมบรรยากาศ ไปดูเครื่องบินรบที่สนามบินที่ท่าอากาศ กองทัพอากาศดอนเมืองพรุ่งนี้ครับ ไม่ว่าจะคนลาวคนเมียนมา แม้กระทั่งเจ้าภาพ คือคนไทยเนาะ คนลาวก็ไปได้เมียนมาก็ไปได้แต่ก่อนจะเข้างานก็ลงทะเบียนทุกคน คือประเทศไทยไม่ได้ห้าม ไม่ได้จำแนกว่า เชื้อชาติศาสนาหรือว่าประเทศไหนๆคุณสามารถไปได้ ถ้าบอต้นลูกสาวของบอต้นโตเนี่ยบอต้นก็จะพาไปนะทุกคนจะพาไปดูนะครับแต่อันนี้ เพิ่งจะเก้าเดือนเนาะปีหน้าบอต้นน่าจะพาไปแน่ นะจะพาลูกสาวไปดู เพราะว่างานแสดงนี่โอ้โหทุกคน คือทุกๆปีนะทุกคน ทุกๆปีเนี่ยไม่ใช่ว่าจัดแต่ในกรุงเทพอย่างเดียวนะหาดใหญ่ก็จัดจัดทุกจังหวัดเนาะในโรงเรียนวันนี้ก็จัดงานวันเด็กแต่พรุ่งนี้ก็คือวันหยุดอ่ะพ่อแม่พาเด็กไปเที่ยวทุกคนคือวันสำคัญของเด็กอ่ะพรุ่งนี้ อยู่ที่สนามบินดอนเมืองนี่โอ้โหไม่ว่าจะเครื่องบินรบกิฟเฟนไม่ว่าจะ อ่า เอฟ สิบหก เนาะแล้วก็ หลายๆ หลายๆเครื่องบินรบเนาะแล้วก็ รถถัง เฮลิคอปเตอร์ อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆในพรุ่งนี้เนี่ยอยู่ที่ทะยานอากาศดอนเมืองนี่จัดเต็มทุกคนจัดเต็มมาก เนาะคือประเทศไทยเนี่ยให้ความสำคัญนะทุกคนให้ความสำคัญกับเด็กนะครับ ไม่ว่าจะทำเนียบรัฐบาลพรุ่งนี้ก็เปิดให้เด็กเข้าไปเยี่ยมชมนะทุกคน เออคือเด็กไทยนี่มีโอกาสมากนะครับทุกคน เออ คือเด็กไทยเนี่ย ไม่มีคำว่าเปลี่ยนไปไม่ได้คือคนไทยให้ความสำคัญกับเด็ก เออเอาเด็กขึ้นไปนั่งรถถังเอาเด็กขึ้นไปนั่งเครื่องบินรบ เออจอดให้เด็กดูเดี๋ยวให้เด็กถ่ายรูปเป็นที่ระลึกสร้างฝันเนาะสานฝันให้เด็ก เติบโตขึ้นมาคุณจะเป็นอะไรเนาะพอเด็กเห็นเด็กก็มีความฝันทุกคนโตมาอยากเป็นนักบินเนาะ โตมาอยากเป็นทหารเรือโตมาอยากเป็นทหารอากาศโตมาอยากเป็นทหารบก คือให้ความสำคัญมากกับเด็กนี่ทุกคนประเทศไทยอ่ะ เพราะว่าอะไรนะทุกคนเนาะบางคนก็ยังไม่เข้าใจว่าประเทศไทยทำไมให้ความสำคัญกับเด็กเพราะว่าเด็กในวันนี้อ่ะ คืออนาคตของประเทศนะครับทุกคน คืออนาคตของประเทศ นะ บางประเทศพัฒนาจนลืมพัฒนาเด็ก เนาะ คือการพัฒนาที่ยืนยาวเนี่ยคือการพัฒนาเด็กนะครับทุกคนเพราะว่าเด็กเนี่ยเขาจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในวันหน้าคือเด็กนี่แหละจะพัฒนาประเทศประเทศจะเจริญหรือไม่เจริญ ประเทศจะก้าวหน้าหรือตกต่ำก็อยู่ที่เด็กนี่แหละครับทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วประเทศไทยลงทุนมหาศาลนะครับทุกคน ลงทุนมหาศาลเนาะเครื่องบินรบเนี่ย บินนาทีหนึ่งเนี่ยหมดไปกี่ล้านครับทุกคน แต่ประเทศไทยก็ลงทุนครับ เนาะลงทุนจัดยิ่งใหญ่ทุกปี ปีที่แล้วเนี่ย บ่าวต้นก็ไม่ได้ไปเนาะบ่าวต้นก็ห้องอยู่ที่นี่บ่าวต้นก็อยู่ใกล้ดอนเมืองอยู่บ่าวต้นก็ได้ฟังแต่เสียงเครื่องบินรบ แต่มองไม่ทันทุกคนไวมาก เนาะไวมาก บ่าวต้นอยู่ใกล้สนามบินดอนเมืองแต่บ่าวต้นยังไม่เคยเห็นเครื่องบินรบ แต่เขมรอยู่ฝั่งนู้นอ่ะเขมรเห็นแล้วเครื่องบินรบเห็นตลอดเขมรอ่ะ ไม่ว่าจะกิฟเฟนเอย เอฟ สิบหก เอยเขมรนี่เห็นประจำแต่บ่าวต้นอยู่ใกล้เนี่ยบ่าวต้นไม่เห็น ได้ยินแต่เสียง เนาะถือว่าพรุ่งนี้เป็นวันของเด็กจริงๆเป็นวันสำคัญของเด็กเนาะขอให้เด็กทุกคนมีความสุขเนาะขอให้เด็กทุกคนเติบโตขึ้นมาแล้วก็พัฒนาประเทศเป็นเด็กดีเป็นเด็กฉลาดทุกคนเนาะเป็นเด็กดีเป็นเด็กฉลาดคือคนไทยเนี่ยเขาเวลาเขาสอนสอนลูกสอนหลานเนี่ย โตขึ้นมาให้เป็นคนเก่ง ให้เป็นคนฉลาดให้เป็นคนดี เขาไม่ได้สอนว่าโตขึ้นมาแล้วให้ให้เป็นเจ้าคนนายคนนี่คือการสอนลูกสอนหลานของคนไทย ไม่มีเลยครับทุกคนเนาะคือลูกบอต้นเนี่ยบอต้นเข็นไปเนี่ยโตขึ้นมาเป็นเด็กฉลาดนะลูกเป็นเด็กดีนะลูก เออ คนเฒ่าคนแก่เขาบอกแบบนี้ เวลาบอต้นเข็นเข็นลูกบอต้นไป อ่าเดินเล่นในหมู่บ้านเนี่ยโตขึ้นมาให้เป็นเด็กดีนะลูกเป็นเด็กฉลาดนะเขาไม่ได้สอนให้เป็นเจ้าคนนายคน คำว่าเจ้าคนนายคนแสดงว่าคุณเอาเปรียบคนอื่น เออคุณเอาเปรียบคนอื่นสอนให้ลูกเป็นเจ้าคนนายคนเนี่ย แสดงว่าคุณ ลูกของคุณนี่เอาเปรียบคนอื่น เพราะตนเองเป็นนายไงคนอื่นเป็นลูกน้องไง เจ้าคนนายคน ไม่เอาเนาะคนไทยสอนให้เป็นเด็กดีเด็กฉลาด เป็นเด็กดีของสังคมเป็นเด็กดีของพ่อแม่ ประเทศไทยสอนแบบนี้ทุกคนเนาะหลักการสอนของลูกแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันการเลี้ยงลูกก็เหมือนกันเนาะลูกแต่ละคนเนี่ย รักลูกมาก เอาใจลูกมาก จนลูกทำอะไรไม่เป็น บางคนเลี้ยงลูกไม่ได้ตามใจลูก นะ ปล่อยให้ลูกทำไปไม่เป็นก็ทำ เดี๋ยววันหนึ่งก็เป็นเอง แต่บางคนเนี่ย ลูกจะทำอะไรก็ไม่ให้ทำสงสารลูกไงรักลูกโตขึ้นมาแล้วลูกก็ไม่เป็นอะไร เอาตัวไม่รอด อันนี้ก็เหมือนกันทุกคนประเทศไทยนี่ก็เหมือนกัน ประเทศไทยเนี่ยเขาลงทุนกับเด็กเนาะ ทำให้เด็กฉลาดทำให้เด็กคิดอันนี้คือเครื่องบินรบ อันนี้คือรถถัง อันนี้คือเฮลิคอปเตอร์เขารู้หมดแล้วแต่เด็กๆแล้วสามขวบสี่ขวบรู้แล้วว่ารถถังคืออะไรรถถังแบบไหนเครื่องบินรบแบบไหน ถ้า ประเทศไทยไม่ทำแบบนี้เด็กก็อาจจะไม่รู้นะว่ารถถังรถถังแบบไหน เครื่องบินรบมันเป็น รูปลักษณะยังไง นี่คือการพัฒนาเด็กทุกคน นี่คือการพัฒนาเด็กของประเทศไทยเป็นพัฒนาการที่ไปถูกวิธีไปถูกทาง เนาะเห็นไหมทุกคนคือคนไทยอ่ะไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับทุกคน ไม่แพ้ชาติใดในโลกในด้านการคิดนะ ไม่ว่าจะ การแพทย์พยาบาลเนาะ การทหาร วิศวกรวิศวกรรม เก่งหมดครับประเทศไทยทุกคน เนาะ ผลิต รถหุ้มเกราะเองอ่ะ เออรถหุ้มเกราะสัญชาติไทยมาดามรถถังเนี่ยทุกคน เออมาดามรถถังเคยได้ยินไหมเก่งไหมครับคนไทย ถือว่าสุดยอดมากๆทุกคนเนาะประเทศไทยให้ความสำคัญกับเด็กลงทุนกับเด็กทุกคน ลงทุนกับเด็กเหมือนพ่อแม่คนไทยเนี่ยเขาชอบลงทุนกับลูก ลงทุนแบบไหน ส่งให้ลูกเรียนสูงๆ ส่งให้ลูกเรียนสูงๆพ่อแม่เนี่ย ทำงานหนักมาก เพื่อจะให้ลูกเรียนสูงๆและอนาคตของลูกก็จะดี อนาคตของวงตระกูลก็จะดีไปด้วยถ้าลูกเรียนสูง ลงทุนกับลูกลงทุนกับเด็กทุกคนประเทศไทยแบบนี้นะครับ อันนี้คือบ่าวต้นอยู่มาก็ยี่สิบกว่าปีแล้วบ่าวต้น สังเกต บ่าวต้นดูว่าคนไทยเนี่ย เขาส่งเสริมลูกให้เรียนสูงๆลงทุนกับลูกพ่อแม่เนี่ยขายก๋วยเตี๋ยวเนาะขายก๋วยเตี๋ยวตื่น เช้านอนดึกแต่ลูกจบปริญญาตรีปริญญาเอกปริญญาโทบางคนจบหมอ อนาคตของลูกก็ดีเนาะ พอพ่อพ่อแม่แก่มาก็ลูกก็สามารถเลี้ยงดูพ่อแม่ได้ เพราะว่าเงินเดือนลูกสูงเรียนสูง นี่แหละครับทุกคนคือประเทศไทย หลักการคิดของคนไทย แตกต่างกันนะครับทุกคน บางประเทศ ไม่ได้สอนเด็กแบบนี้บางประเทศไม่ได้ให้ความสำคัญกับเด็กแบบนี้ โอเคครับผมสวัสดีครับ